ทิพจักขุญาณเนี่ยมันเหมือนของวิเศษ เนี่ยมันเหมือนกับ ดุจแก้วที่สามารถที่จะบันดาลสิ่งต่างๆให้กับเราได้ ทิพจักขุญาณนะ ใครชอบก็โชคดีไป นะ ยังไม่ไปไหนเลย เมื่อคืนฉันนิมิตฝัน มีคนคนหนึ่ง เขา นั่งอยู่บนดาดฟ้า ฉันก็ถามว่าเองแน่ไหมล่ะ โอ้โหคนอย่างเองไม่แน่แล้วเว้ย ถ้าแน่จริงกล้าโดดไหมล่ะ มันลุกพับวิ่งลงไปเลยโดดนับโดดมาจากเพดาน สูงๆลงร้องโอ้ย ประมาณ 3-4 ชั้นตึกอะ ตายไม่ตายไม่รู้ตื่นพอดี <laughs> ว่าคนถ้ามันแน่จริงๆมันก็ต้องกล้า เวลามันต้องกล้า ทิพจักขุญาณต้องอาศัยคนกล้า ถ้าเราไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่กล้านะแต่มันกล้ากันคนละเรื่อง แต่คนทิพจักขุญาณนี่กล้าคือกล้าตัดสินใจโดยไม่คิดอะไรมาก ไม่ต้องมีเหตุมีผลเยอะ แต่บางคนเขาก็กล้าแต่ว่าเมื่อเขาตัดสินใจตึกไตร่ตรองดีแล้วก็จึงกล้า คือเลือกว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม นั้นถ้าคนฝึกอภิญญาสมาบัติคุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่กูกล้า อย่างนั้นนั้นมันไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะมันกล้าคนละแบบ คนที่กล้าแบบไม่ต้องมีเหตุมีผลเนี่ย ฝึกทิพจักขุญาณดีหรือฝึกอภิญญาสมาบัติจะดี เหตุผลน้อย ไม่เหตุผลน้อยความฟุ้งซ่านก็น้อย เรื่องสงบก็เยอะ การตัดสินใจอะไรก็ไม่ต้องคิดมาก ทำอะไรก็สามารถเห็นผลได้ไม่ช้า แต่ถ้าคนตึกไตร่ตรองแล้วตึกไตร่ตรองอีกอ่ะมันช้า ช้าอยู่ขวา เป็นข้าง ฮะ ก็ต้องสำรวจจิตของเราเองว่าเรากล้าแบบไหน ถ้าเรากล้าแบบไม่ต้องสนใจอารมณ์ท้าทายแล้วกล้าเนี่ย ฝึกอภิญญาดี แต่ท้าทายกล้าเหมือนกันแต่ว่าขอตรองดูก่อน <laughs> ขอตึกตรองดูก่อน ได้เสียคุ้มกันไหม นั่นก็จะช้าหน่อยฝึกทิพย์สุขญาณจะช้าแต่ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้นะ มันได้แต่ช้า นั่นในคนสองประเภท เวลาฝึกทิพย์จักขุญาณจึงมีผลไม่เหมือนกัน มันดูได้จากสมาธิ ทิพย์จักขุญาณจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่สมาธิ ถ้าสมาธิมันเป็นสมาธิสะอาดบริสุทธิ์เนี่ย ทิพย์จักขุญาณก็สะอาดตาม เห็นไหม แต่ถ้าสมาธิมันไม่บริสุทธิ์เนี่ย ทิพย์จักขุญาณก็เป็นของหยาบ คือเห็นได้แต่หยาบๆรับทราบแต่เรื่องราวที่มันยังไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ด้วยตัวของมันเองได้ มันยังต้องเที่ยวถามคนอื่นเขาต่อ แต่ถ้าเรามีสมาธิที่มันละเอียดบริสุทธิ์นะ คำตอบมันอยู่ในตัวของมันเองไม่ต้องถามใคร ความรู้นะ มันตอบใจเราเองได้ และอีกอย่างหนึ่งคือภาพหรือว่าสิ่งที่รู้มันก็จะเป็นภาพตามจริง ไม่หยาบเป็นของละเอียด ทั้งหมดมันจึงขึ้นกับสมาธิ นี่ลักษณะของคนที่ทำสมาธิได้ มีผลดีในเรื่องของทรงตัวนะ มันจะต้องเป็นคนที่ไม่ค่อยหาเหตุผลมากนัก ทำก็ทำเลย นั่งจับก็จับเลยนั่งนึกถึงอะไรก็นึกถึงเลย เป็นอารมณ์เดียวได้เร็วกว่าคนที่ตึกไตร่ตรองอยู่เรื่อยๆไป ไหนแล้วมีบ้างไหมล่ะ ที่ชอบตรองอ่ะ ตรึกแล้วก็ตรองอ่ะมีเยอะไหมล่ะ เยอะอยู่ขวา <laughs> ที่ว่านะว่าทิฏฐุกญาณ เป็นเหมือนกับแก้ววิเศษอ่ะ มันจะสามารถบันดาลหรือว่าเราปรารถนาอะไร ในสิ่งนั้นก็จะปรากฏง่าย แต่ถ้าเราไม่มีแก้ววิเศษเราก็ต้องใช้สติปัญญาความอดทนสูงหน่อย เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือช่วยให้เราสมความปรารถนาเนี่ยมันยากมันไม่มี การเดินเข้าถึงมรรคถึงผลเนี่ย มันจึงเดินไม่ได้เสมอกันทุกคนไง มันต้องอาศัย เครื่องมือถ้าเรามีเครื่องมือเหมือนกับว่ามีลูกแก้วเราจะ อธิษฐานปรารถนาอะไรจะรู้อะไรจะเห็นอะไร มันง่ายดังใจ นั้นความขัดข้องในการรู้การเห็นมันก็น้อย แต่ถ้าคนไม่มีเราทำไง คนไม่มีมันก็จะไปเดินชนเอา ชนแล้วชนอีกอ่ะถ้าเจ็บแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเจ็บ อย่างนั้นซึ่งมันช้าไหม มันช้านั้นคนสองประเภทกว่าเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน แต่ทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีสมาธิ ทั้งคู่ เพียงแต่สมาธิของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเอาไปใช้คนละอย่าง ถ้าสมาธิของคนที่มีอารมณ์ใจที่ไม่เอาเหตุเอาผลมากนักเนี่ยสมาธิมันก็แก่กล้า เรียกทรงกำลังได้ดีกว่า แต่ถ้าคนเอาเหตุเอาผลปั๊บเนี่ยสมาธิก็ใช้เพื่อคิด เพื่อพิจารณา หาเหตุหาผล นั้นสมาธิมันจะไม่แก่กล้า คือไม่เข้มแข็งมาก แต่พอให้จิตมันเพลิดเพลินในการอยากรู้อยากเห็นตามที่พอจะสติปัญญาคิดได้นะ ก็พอใจของเขา แต่ลงท้ายถ้าจะฝึกด้วยกันเนี่ย จะฝึกด้วยกันทั้งคู่นะ คนที่ไม่อาศัยเหตุอาศัยผลมากนักเนี่ย ไปไวกว่า ไปเร็วกว่า แต่คนได้อะไรที่เป็นของวิเศษสิ่งที่มันเป็นโทษอย่างหนึ่งก็คือหลงความวิเศษ เหมือนกระต่ายกระเต่า ไอ้คนมีเหตุมีผลก็เหมือนกระเต่าอ่ะ เดินไปเรื่อยตมเตียมตมเตียมตมเตียมมีกำลังแค่นั้นแหละ แต่แบกอะไรไว้เยอะเลยในสมองอ่ะ ก็ค่อยเดินไปคิดไปเดินไปคิดไป แต่กระต่ายมันจะดีมันถ้ามันได้อะไรถูกใจมันก็จะกระโดดโลดเต้นดีใจใช่ไหมล่ะ มันก็ชอบแวะนู่นแวะนี่ นั่งนั่งนอนนอนกูสบายแล้วกูไม่ต้องกลัวกูมีของวิเศษอย่างเงี้ย มันก็จะไปเสียเวลากับไอ้แบบนี้แหละ นี่คือข้อเสีย ส่วนข้อดีของเต่าคือว่า เวลาของเขามันมีค่าเสมอมันไม่ไปเสียเวลาเรื่องอื่น แต่ว่าตัวเขาไม่เบาหนัก มันแบกอารมณ์แบกความคิดแบกเรื่องราวไว้เยอะ มันหนักหนักก็ต้องค่อยๆเดินไป อุปมาว่าอย่างนั้นนะ นั้นไม่ว่าเธอจะมีลักษณะไปอย่างเต่าหรือไปอย่างกระต่าย ก็หมายความว่าข้อเสียมันมีทั้งคู่ มันมีทั้งคู่นั่นแหละ นั้นคนเราถ้าจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่ถึงด้วยกันเนี่ยมันต้องฉลาดทั้งคู่ แต่ความฉลาดมันต้องเป็นฉลาดที่ใช้กับเรื่องของตัวเองนะ ไม่ได้ฉลาดไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขานะ คือเราเป็นคนที่เหมือนกระต่ายแล้วก็ต้องฉลาดรู้ว่าไอ้กระต่ายเนี่ยมันมีข้อเสีย คือมันหลง แล้วก็ต้องตัดเรื่องหลงให้มากหน่อย อย่าไปหลงของวิเศษ เมื่อมันจะวิเศษไปกว่าความจริงที่เกิดขึ้นกับเราคือตายแน่ คุณจะมีลูกแก้ววิเศษคุณก็ตาย เราก็ต้องคิดอย่างนั้นเราจะรู้มากเราจะรู้มากกว่าคนอื่นเราจะสามารถเอาความรู้จากผู้อื่นมาได้ เราก็ตาย เราหนีความเจ็บความป่วยหนีกรรมไม่พ้นอยู่ดี ต่อให้ความวิเศษจะอยู่กับเรากรรมมาถึงเราของวิเศษก็ช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยไม่ได้ มันอยู่ที่ปัญญาตัวเดียวแล้วที่ช่วยได้ เวลากรรมเข้ามา เห็นไหมล่ะเธอมีทิพย์จักขุญาณเนี่ยเธอรู้อะไรจะเห็นอะไรเธอจะรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรกับเธอ จริงอยู่เธอรู้ล่วงหน้าได้ เธอจะหนีมันไปยังไงเธอก็หนีมันไม่พ้นเพราะกรรมมันก็ตามเล่นงานเธอทุกที่ ถึงเวลานี้เอาเธอไม่ได้เวลาหน้ามันมี แต่ว่าไอ้เรามันพอหาเครื่องที่มันช่วยตัวเองหนีได้แต่ปัญญาเราไม่ได้ใช้อะ คือไม่ได้ไปยอมรับในสิ่งที่มันเป็นความจริง เธอจะหนีกี่รอบกี่รอบกี่รอบกรรมมันไม่สนใจแล้วเธอจะหนีสัก100 ครั้ง1,000 ครั้ง มันก็ไม่เคยหนีเธอเลย มันตามต้อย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 เลยมันเงาตามตัวอย่างนี้เธอเผลอเมื่อไหร่มันเอาทันทีอ่ะ ถ้ามันโดนเข้าไปปั๊บเธอจะทำยังไง ความรู้ของเธอมันช่วยอะไรไม่ได้เพราะเธอเห็นของเห็นจะใช้ของวิเศษ แต่เธอไม่ได้มองว่าสิ่งนี้มันเป็นกฎทางธรรมดา ฉันต้องเป็นแง่แง่กรรมต้องตามฉันแน่ฉันต้องป่วยแน่ตายแน่เจ็บแน่มีเรื่องแน่ๆมีทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้แน่ๆเลยถ้ามันตามเราทันนะเราก็หนีมันไม่พ้นแน่นอน แต่ไอ้เต่าเนี่ย เต่ามันยอมรับตลอดเวลาว่ามันเนี่ยมันมีทุกข์เยอะ มันมีความไม่แน่นอนประคองตัวเองอยู่มากมันพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้เดินไปให้พ้นได้อะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ ตรวจดูหนทางเดินนะเป็นไปอย่างเงี้ยมันคิดตลอดน่ะ มันคิดมันก็ต้องยอมรับถ้ามันไม่ยอมรับมันก็หนัก ไม่เดินก็หนัก เดินก็หนัก แต่ถ้าไม่เดินมันก็หนักอยู่กับที่มันไม่มีที่ไปจุดหมายปลายทางไม่ถึง มันก็ยังเดินดีกว่าถึงมันจะเดินได้หนักๆมันก็ยังพยายามเดิน ในความพยายามที่เดินจากการยอมรับในสิ่งที่เป็นภาระที่หนักแต่เกิดอะไรขึ้น มันรับได้ เพราะมันหนักอยู่แล้ว นั้นเต่ามันจะไม่ค่อยใส่ใจใยดีกับเรื่องอะไรที่เข้ามากระทบหรอก มันหนักมากๆมันก็หดตัวเก็บของเก็บขาเก็บทุกอย่าง แล้วมันก็อยู่เฉยๆไม่ขยับเขยื้อน มันยอมรับ พอภัยนั้นมันไปแล้วมันก็โผล่ยื่นตีนยื่นหัวมาแล้วก็เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมันไปเลยอีก ธงชัยมันอยู่ตรงนั้นมันรู้ว่ามันต้องไปที่นั่น อาการของคนก็เหมือนกันสองลักษณะเนี่ย ถ้าจะให้มันเป็นผลดีมันก็ต้องมีปัญญา มันถึงจะดี ถ้าเราเอาอาศัยของพิเศษอย่างเดียวปัญญาไม่มี มันก็เสียเหมือนกระต่าย เจ็บตัวก็เจ็บตัว เอาตัวไม่ค่อยรอดกระต่ายมันคิดตกใจมั้ย มันคิดตกใจอ่ะ เจออะไรนิดอะไรหน่อยมันไม่ค่อยยอมรับหรอกมันโวยวาย มันเอาแต่โวยแล้วก็วายอ่ะ <laughs> อย่างนั้น แต่เธอได้ยินเสียงเต่ามันร้องมั้งไหมล่ะ ไม่ร้องมันไม่โวยวายมันไม่แสดงอาการอะไรให้เราได้เห็นว่ามันตกอกตกใจเลยนะต่อย มันจะเดินผ่านกองไฟมันก็ไม่ตกใจกับไฟหรอกนะ แต่ถ้าเป็นกระต่ายเห็นไฟไกลๆลิบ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 นะมันก็ตื่นตูมแล้ว ไฟไหม้มึง โวกเวกโวยวายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกลง ก็จุดทำอาหารในครัว เรื่องยังไม่รู้แล้วมันเป็นไฟมาเขาทำอะไรก็ไม่รู้เห็นแต่ไฟกูก็โวยวายแล้ว แล้วจิตเธอเป็นแบบไหน <laughs> อย่างเงี้ย นั่นไออาการที่มันเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เราก็ต้องยอมรับ อะไรเป็นข้อบกพร่องเราก็ต้องพยายาม ปิดข้อที่มันบกพร่องไว้
แล้วราคะจริตเนี่ย ปฏิบัติยังไงฮะถึงจะแบบให้ได้ที่จะได้ง่ายที่สุดอะใช้ยา
ก็เอาลาออก
แล้วขัดแล้วทุกอย่าง
เอาม้าเข้าไปแทน ในวิ่ง <laughs> ลาโง่ไง
พยายามแก้ราคะจริตตลอดเลยมันจะต้องสะอาดไป
ก็โง่อย่างนี้ทำไมแล้วครูบาอาจารย์ก็สอนแล้วไง เขาบอกให้อสุภกรรมฐานแก้ แต่เราไม่ได้ ตั้งใจที่จะแก้มันจริงจังถ้าแก้จริงจังต้องเพ่งอสุภะไว้เป็นกำลังสมาธิ เพ่งของสกปรกไว้มากโลกนี้มีแต่ของสกปรกมองไปไหนก็สกปรกมองตรงนี้ก็สกปรกมองตรงนั้นก็สกปรกเสื้อผ้าเราก็สกปรก อะไรเราก็ต้องพูดตามจริงว่ามันสกปรก แต่เราไม่ยอมรับความสกปรกเราก็จะเกลียดความสกปรกอยากให้มันสะอาดเรื่อยไป ทั้งมันไม่สามารถสะอาดได้เราก็รู้อยู่เต็มหัวใจว่ามันสะอาดไม่ได้ มันสกปรกตลอด อย่างนั้นมันก็ต้องคิดอย่างนี้ตลอดเวลา มันถึงจะแก้กันได้
พอมองว่าสกปรกก็จะไปทำให้มันสะอาดทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ไม่ พยายามมากแล้วค่ะแล้วตอนนั่งกรรมฐานอยากจะให้
ก็เลยอย่าเกลียดความสกปรกสิเราต้องยอมรับความสกปรกมันสกปรกเอาเท่าที่มันทำได้เราทำแค่นี้ประเดี๋ยวมันก็สกปรกอีก มันไม่ใช่เวลาเช็ดถูแล้วมันจะสะอาดกิ๊กขึ้นมาแล้วมันจะไม่สกปรกอีกหรอกถึงมันสะอาดเดี๋ยวเดียวเธอทำต้องนานมันคุ้มกันไหม เธอเสียเวลาเป็นชั่วโมงไกโอ้โหสมมติว่าห้องน้ำเนี่ยขัดแล้วขัดอีกเนี่ย ขัดจนเอามันส่องกระจกกันหน้าตัวเองได้ว่ามีเงาขึ้นไหมเนี่ย จะเอาขนาดนั้นไหม แล้วมันได้หน้าได้ตาไอ้ตรงที่มันเห็นเงาดีใจแล้วสะอาดออกไปกลับมาสกปรก ยังไง ถ้าคนอื่นเข้ามาเยี่ยวราดขี้ราดขึ้นมาเธอไม่ด่าโวยวายโมโหลานเลย ปัญหามันอยู่ที่ใจเรา มันใจเรามันรับไม่ได้ เราไม่ยอมที่จะให้ใจเรามันยอมรับในสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติบ้าง มันก็เลยรั้นน่ะก็เรียกดื้อรั้นตัวเองน่ะพาให้ตัวเองมันเหนื่อยแล้วก็ทุกข์ลำบากเกินไปพอเราเหนื่อยมากๆเราก็บ่น บ่นมากๆแล้วก็อารมณ์เสีย พออารมณ์เสียมากๆก็ข้างเคียงก็เดือดร้อน พาก็เราก็พามีกรรมมีเวรไปด้วย อย่างนี้มันก็ผูกเวรผูกกรรมมันไม่มีที่สิ้นสุด ในสังสารวัฏมันก็เวียนกลับมาหาเราไอ้เราก็จะมีกรรมที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกรรมก็มาสู่เราไอ้นิสัยแล้วก็ไม่แก้ คือไอ้แก้นิสัยมันคงแก้ไม่หายแต่ว่า เราต้องรู้จักว่าอะไรเป็นจุดเสีย ปิดมันไปบ้าง เพลาๆบ้าง เราจะไปให้คนอื่นเขามาแก้เราไม่ได้เราไปแก้คนอื่นก็ไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องเอาวิชาความรู้ของพระท่านมาแก้ใจเรานั่นแหละ มันถึงจะแก้ได้ แต่มันแก้เดี๋ยวเดียวมันก็ไม่หายเดี๋ยวมันก็กำเริบอีกมันก็ต้องแก้กันเรื่อยไป จนกว่าจะตายอ่ะ เหมือนกัน เป็นกระต่ายสวยซะด้วย รักสวยรักงามด้วยนะ โอ้ยอย่างนี้ไม่ยากเข้าไปใหญ่หรือ ถ้ากระโดดหยงเหยียบขี้ไปไงไม่ร้องโวยวายหนักเลยเนี่ย สมาธิมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก แต่เราก็ต้องรู้จักตัวเราให้มัน กระจ่างว่าอะไรเป็นข้อดีอะไรมันเป็นข้อเสียนะไอ้นี่เป็นข้อเสียของเรานะเราต้องรู้ตัวไว้ ข้อเสียเราก็ต้องพยายามให้มันเกิดน้อยที่สุด จะให้มันไม่เกิดมันคงไม่เป็นไปไม่ได้แล้วมันเกิดแน่เกิดแล้วให้ดับให้ไวที่สุดยั้ง ตัวเราที่เสียให้มันไวที่สุดก็ทำไป ของอย่างนี้มันอยู่ที่ความเพียรของเราแล้วล่ะ ถ้าเราจะเอาดีนะในเรื่องสมาธิ มันก็ต้องยั้งปิดช่องทางที่มันทำให้เราเสียให้ได้เสียก่อน เพราะมันเป็นตัวหลักของนิวรณ์เลยนะ ถ้านิวรณ์มันเพลาใจลงไปได้เนี่ยการดำรงสมาธิมันเป็นของดำเนินต่อง่าย มันต่อเนื่องง่าย ถ้าเราสะดุดนี่ปั๊บ แล้วไอ้สิ่งที่จิตเรามันก็มีข้อเสียอยู่แล้วปุ๊บมันก็แสดงออกมาปั๊บไอ้ที่กำลังทำอยู่ก็หยุด ไม่ต่อเนื่อง ถึงมันจะเลิกเกิดเร็วดับเร็วเกิดเร็วดับเร็วเกิดเร็วดับเร็วมันเกิดบ่อยๆเข้าจิตมันช้ำนะ มันคือว่ามันแค่ว่าจิตมันจำมากๆเข้ามันกลายว่ามันเกิดง่ายพอมันเกิดขึ้นมาง่ายๆปั๊บเราก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียไม่ระวัง ถือว่ามันธรรมดาไปแล้วชินไปแล้วไง ผู้ฝึกใหม่ๆถ้าเขาจะพยายามบังคับใจเขาต้องทำมาตั้งแต่ต้นเลย ทำตอนไปปลายหรือว่าตอนที่เราทำอย่างอื่นมามากแล้วเรามาแก้ตอนนี้มันไม่ใช่แก้ง่ายๆแล้วมันช้า เพราะเราจะอาศัยความเคยชินของเราว่าช่างมันปล่อยมันไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจมัน เราไม่สนใจมันซะแล้วเนี่ยนะทีนี้ มันก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละ ปัญหาคือว่า เราก็พร่องเรื่องสมาธิที่ทำอะไรเอาดีได้ยาก เพราะมันไม่ทรงตัว เต่าก็เหมือนกันนะ ถึงเต่าจะเป็นคนไม่รักสวยรักงามแต่ก็ชอบของสวยของงามนะ เห็นเต่าชอบดูดอกไม้ไหมล่ะ บางทีมันก็เอาดอกไม้มาทัดหัวมัน เห็นป่ะ แซมไม่ดูการ์ตูน มันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่เต่าไม่ได้มีราคะแต่ว่าราคะนั้นนะมันไม่ได้ทำให้จิตของเขาฟุ้งซ่าน แต่ราคะมันทำให้จิตของเขาเกิดความกำหนัดยินดี งงนะสิ คือคนราคะจริตเนี่ย ไม่ใช่คนพวกมักมากในกามคุณ เพราะว่าไม่มีเวลาไป สนใจเรื่องกามคุณสักเท่าไหร่ห่วงสวย ห่วงสะอาดสะอ้านห่วงโน่นห่วงนี่มันไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเต่าเนี่ยมันคือใจ มันหมกมุ่นกับเรื่องความคุ้นคิดแล้วเนี่ย มันก็อยากจะผ่อนใจอ่ะเห็นอะไรสวยๆงามๆมันก็จะเพลิดเพลิน ชอบส่งสายตาชอบได้ยินได้ฟังมันก็กลายเป็นนิสัยที่ติดรูปอ่ะ กลายเป็นเรื่องพอใจในรูปไปในตัวก็เพราะว่ามันไม่มี อารมณ์ที่จะมา สบายใจแบบนี้ได้บ่อยๆตัวมันเองนะมันก็แบกภาระของมันในเรื่องงานเรื่องการเรื่องคิดนู่นคิดนี่เรื่องจัดการอะไรเยอะแยะ พวกนี้มันเป็นพวกที่เก่ง เต่าเอาเก่ง แบกภาระเก่ง แต่ทั้งนี้ เวลาของตัวเองมันอยู่กับความคุ้นคิดมากเกินไปแต่พอมีอะไรกระทบตาหน่อย มันรู้สึกสบายใจ มีเสียงกระทบหูหน่อยนะ มันเพลิดเพลิน มันก็จะหลงเสียงหลงรูปง่ายไง ก็จะหยุดนิ่งเลย ฟัง ตาก็มองเยิ้ม หัวเต่าก็ส่ายไปส่ายมามีเพลงก็ส่ายไปส่ายมาเพลินอย่างเงี้ยไป ที่ก็หลับคากระดองนั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนกันนะจุดหมายปลายทางเดี๋ยวก่อน กำลังดูนี่เพลินๆนี่คือข้อเสีย ข้อเสีย แต่กระต่ายมันจะมีเวลา มาชื่นชมอะไรนักหนาแล้วมันขี้ตกอกตกใจจะตายหา เดี๋ยวพอดอกไม้มันโผล่มาเกิดมีหนอนสักตัวโผล่มานิดเดียวก็เท่านั้นแล้ว หมดสวย <laughs> ร้องวีดวัดสะบัดกันใหญ่แล้วนั่นแหละใช่ไหมล่ะ ไอ้ความเป็นธรรมชาติของจิตมันมีลักษณะอย่างเนี้ย เธอเข้าใจยัง ถ้าเรารู้จักตัวเราแล้วเราก็ต้องหาวิธีแก้ คือถ้าเป็นเต่าก็คิดให้มันน้อยหน่อย พยายามถอดกระดองอ่ะ ไม่เคยเห็นอีกทีเต่าถอดกระดอง
แล้วสีฟ้า
ถ้าเต่าเบเยอร์มันจะถอดกระดองได้ เอาล่ะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่คนประเภทนี้ถอดภาระ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องมีภาระที่ต้องทำอะไรไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เขาจะมีความสุขมากเลย นั้นการสนใจในรูปถ้าจะไม่มีสาระเลย วันนั้นรูปไม่มีความหมายนะ แต่เวลาภาระของจิตใจมันหนัก มันมีความคุ้นคิดมากมายเยอะแยะเนี่ย ความผ่อนคลายของจิตมันจะต้องมี ในการได้ดูได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรพวกนี้มันคือส่วนหนึ่งคือการผ่อนคลายอารมณ์ แต่ถ้ามันไปหมกมุ่นอยู่มันนานๆเข้ามันก็ติด ข้อเสียคือว่าถ้ามันเห็นแล้วมันนานๆเข้ามันติดถ้าเห็นชั่วผ่านชั่วไปชั่วมาเนี่ยไม่เป็นไร ประเดี๋ยวประดาวก็เรียกว่าแค่คลายความคิดของตัวเองที่หนักอึ้งหน่อยนึงมันก็จบไป การประคองจิตไม่ให้มันมีก็เรียกปล่อยตัวเองมากเกินไปมันสำคัญก็เรียกอย่าปล่อยตัวให้เป็นกามสุขานิกา นุโยคอ่ะ ใช่ไหมล่ะให้มันใจมันสบายเกินไป เพลินเกินไปเล่นเกินไปสนุกจนเกินไปเนี่ยเอาพอให้เรามีสติตามมันทันแล้วก็ยั้งตัวได้ว่าไอ้ที่เคยเห็นก็เห็นก็พอให้ใจมันคลายไอ้ที่ได้ยินก็ยินเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ เอาแค่นี้ พออารมณ์มันคลายก็เลิกเห็นเลิกฟังเลิกดูจบไปแล้วก็หันไปทำเรื่องที่ต้องทำต่อ อย่างนี้ก็พอสมควร มันไม่ใช่ว่า จะเห็นไม่ได้จะฟังไม่ได้จะต้องปิดหูปิดตาปิดหมดเลยปิดทวารทั้งเก้าเลย ปั้นเป็นลูกกระสุนน่ะ กลมเลยทีนี้ มันก็ประโยชน์มันก็ไม่ได้อะไรนั้นคนประเภทที่เป็นพวกเต่าเนี่ยถ้าไปหมกอยู่ในรูหรือไปหมกอยู่ในถ้ำไปหมกอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์เลย หาประโยชน์ไม่ได้ เต่ามันจะต้องออกไปอยู่ในสังคม มันถึงจะมีประโยชน์คือได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นสัจธรรมได้พิจารณาได้ไข้ควรได้ละได้วางมันต้องมีแบบนี้ เต่ามันถึงจะเป็นเต่านินจา ใช่ไหมล่ะมีฤทธิ์ขึ้นมาได้